หนูตายอีก
ไม่ต้องใส่มั้ง
ใส่เถอะขอร้องละ
ไม่ต้องใส่ไม่ได้ออกแบบไม้ใส่ประตูพี่
โอเคครับ
นอนนะนะ
ครับหนูจะไปนอนแล้วเหมือนกันครับ ไม่ต้องใส่เถอะขอร้อง
ก็บอกอยู่อย่าง ไม่น่าเป็นบ้านอะ เล็กจัด
เป็นแบบ ครอบครัวเล็กอะ
ไม่มีครอบครัวหนูโสด
มึงว่าอะไรนะอ้วน มึงว่าอะไร มึงว่าอะไรอ้วนมึงพูด ให้มึงพูดอีกทีอ้วน โอเคได้
หนูมีแฟน ไปนะเจอกัน
เออเจอกัน
มึงจะหันมาไหมกูระเบิดมึงทิ้งนะ
อะไร
หันมา ระเบิดจริง ขอปืนก่อนเก็บปืนแล้ว
กูมี TNT อ่ะ
แล้วหนูมีบอมอ่ะเอาดิ
นี่
เอาดิ อันเทสนะเทสได้นะมาดูของก่อนนะ นี่ดู มันไม่แรงเลยอ่ะ ไม่รู้จักน้องซูมหมัดเหล็กปะ
ไม่รู้จัก
เป็นไงรู้จักยัง
ไม่รู้จัก <laughs> ใส่นวมยังไงวะ เฮนเหรอเฮนข้างไหนวะเนี่ย เฮนข้างไหนวะเนี่ย โอ้โห <laughs>
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ต่อยกันไหมต่อยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วมันจะ
เจอกันครับ
ตามนะครับ
อ้ายนี่นี่ หวยเอ้ย
เจอกัน
เจอกันครับวันนี้ครับ มันจะเผาบ้านหนูปะเนี่ย
ย่างอย่างเงี้ยนี่ แหละ
ไปออกบ้านไหนอะ
อยู่บนหลังคาบ้านใหม่
ไหนวะ
ออกแล้วอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวหนูออกบ้านเองก็ได้วะ
ไม่ติดนี่ ไม่เคยบังคับอ้วนนะ
อะไรนะ
ไม่เคยบังคับอ้วน
ก็หนูไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
จะไม่ได้ว่า ว่าอะไรยังอะ
ก็ไม่ได้ว่านี่
อะไร
อะไร
อะไรเก๋
อะไรไอ้อ้วน
ไอ้เก๋
ไปแล้วคนดูหนูไปแล้วไปพักดีกว่า
เร็ว เออ
โอ้โห